สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้นำสีมาเปิดโอกาสเนาะเปิดโอกาสให้ครับลายโคนเนะที่อยากจะมาเป็นตัวนหนึ่งก็คือตอนนี้เอ็มดีเขาต้องการสร้างทีมสองทีมเนาะท,ที่เป็นแบบอยากที่เป็นทีมน้อยกล้าตายเลยสำหรับในการต่อสู้กับตลาดเนาะอ่ะเรามาเปิดกันเลยว่าเงินไขรายละเอียดเป็นยังไงครับทุกคนเนาะตัวตน,นี้ก็จะเป็นเงินไขรายละเอียดว่าโอเคเนาะ จะต้องมีเงินไข่แน่เนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะซีดีครับซีดอย่างเงี้ยคอค้น,นอคนอมุอมม้ยต่างต่างเนาจะสอนให้เป็นทีที่ต่อสู้กับตาได้เนาะสิ่งที่จะไดขึ้นเป็นสองสามเสียงโฮเกสเนานะและการเงินไข่เงต่างต,าต,าตา่างเนาะทุกคนเนาะตัวนี้สามารถซิบนบัคก็ถามเนาะทุกคนเนาะได้เลยทุกคนเด้อเนาะแล้วมื้อนี้นเนาะนาสซีมาแนะนำให้เว็บ คนอกาสามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลได้ได้วยลเด้ออันนี้โปรโมชั่นของทางอ b ที่เขาจ,จัดให้เราทุกคนออกเนาะ้อยากจะศึกษาข้อมูลเข้ามาศึกษา